ครับวันนี้มาวัดเดิมบางนะครับ มาชมการ ติดตั้ง เวทีของหมอลำระเบียบวาทะศิลป์นะครับ ค่ำคืนนี้แสดงที่ วัดเดิมบางนะครับอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี ก็ตอนนี้ทีมงานกำลังตั้งเวทีนะครับซึ่งช่วงนี้ก็ จะ 4:30แล้วนะครับ ก็ นานๆทีนะครับหมอลำวงใหญ่ๆ อันดับหนึ่งของเมืองไทยจะมาแสดงใกล้ๆบ้านก็เลย วันนี้มีโอกาสมาดูก่อนไม่รู้ว่าคืนนี้จะอยู่ได้หรือเปล่านะครับ วัด คงคารามหรือว่าวัดเดิมบางนะฮะ อลังการนะครับสำหรับวงระเบียบวาทะศิลป์นะครับผมเองก็ไม่เคย ดูหมอลำนะครับวันนี้เห็นมาเล่นไม่ห่างบ้านเท่าไหร่นะครับก็เลยลองมาดู การตั้งเวทีสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นรถบัส รถติดแอร์นะครับที่ นำคณะนักร้องแล้วก็นักแสดงของระเบียบวาทะศิลป์นะฮะเดี๋ยวนี้ยังไม่เห็นมาตอนนี้ก็รถคอนวอย ในที่วัดก็กำลัง ก่อสร้างศาลาทรงไทยนะครับ อยู่หน้าศาลาการประเรียน และช่วงนี้นะครับก็ มาปูสาดกันแล้วนะครับ เคยเห็นแต่ดูแต่ที่ทางภาคอีสานนะครับที่แสดงก็จะมี คนเอาเสื่อมาปูกันนะฮะ ตอนนี้ที่นี่ก็เริ่มมีเสื่อมาปูมาจองพื้นที่กันไว้นะฮะ เพื่อกันพลาดสำหรับงานคืนนี้นะครับ มันเราก็ดูตั้งแต่ลิเกนะครับวันนี้มาดูลิเกอีสานกันเป็นการแต่งตัวก็จะเหมือนลิเกนะครับนักแสดง ก็จะแต่ง องค์ทรงเครื่องเหมือนกับลิเกบ้านเรานะฮะ ก็ ถ้ามีโอกาสก็มาชมกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ วันนี้เป็นวันที่ 13 พฤศจิกายน 17นะครับที่วัดเดิมบางก็จัดให้มีงานลอยกระทงขึ้นนะครับ วันนี้เป็นวันแรกของงานนะฮะ ก็มีระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชนนะครับ มาเปิดทำการแสดงให้ ชาวสุพรรณบุรีของเราได้ชมนะครับชาวชัยนาทชาวสิงห์บุรี ชาวสุพรรณชาวอ่างทองนะครับก็มาชมกันได้นะครับ ฟรีนะครับวันนี้ ทางวัดให้ชมฟรีนะครับ เห็นบอกว่าหามาในราคา 350,000 นะครับสำหรับระเบียบวาทศิลป์ค่ำคืนนี้นะครับ เห็นมีคนลงโซเชียลไว้บอกว่า ปีหน้านะครับปีหน้าเดือนพฤศจิกายนเช่นกันนะครับต้นเดือนก็ทางวัด หาต่อไปแล้วนะครับสำหรับ ระเบียบวาทศิลป์ ถ้าติดใจปีนี้ปีหน้ามาดูกันใหม่นะครับ เห็นว่าทางวัดติดต่อไปแล้ว มาจำกันไว้แล้วนะฮะ